สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Jam sikhio โคราชนะคะ ค่ะ ระหว่างรออาหารเราก็พามาชมบรรยากาศในร้านกันก่อนนะคะ ค่ะที่นี่ก็จะเป็นร้านน่านั่งมากๆค่ะ เป็นลานกว้างๆนะคะ มีโต๊ะรับประทานอาหารหลายจุดเลยค่ะ แล้วก็จัดแบบแนวสวนหย่อมนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆค่ะ นั่งชิลๆได้ยาวๆไปเลยนะคะ ส่วนอาหารก็จะเป็นประเภทสุกี้ แจ่วฮ้อน ชาบู สามารถย่างชีสย่างเนยได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารประเภทกับข้าวหลากหลายเมนูมากๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้พี่ๆเขาก็สั่งกันหลายเมนูอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ